ด้วยจ้า
ตัดกล้วยจ้า ตัดไปไหนจ้า วันนี้เราจะตัดต้นกล้วยแล้วก็เอาไปสับให้เป็ดเรานะคะ เราไม่ได้วันนี้จะให้ผสมกล้วยกับหัวหาร เพราะว่าเรามีกล้วยต้นกล้วยเรามีสองต้น เราต้องตัดไปให้เป็ดนะคะ ไม่งั้นเราก็จะได้ทิ้งกล้วยไปเปล่าๆ เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนั้นคือผู้ช่วยนะคะ ทุกคน ช่วยอะไรอ่ะ ตังตังช่วยอะไรพ่ออ๋อ <laughs> เห็นพี่เต็มใจไหมคะบอกอย่าเพิ่งพูดเขาถ่ายคลิปอยู่ ตัดภาพมาที่พ่อป้อมนะคะ เราจะไปสับให้เป็ดกันค่ะวันนี้
แม่คนถ่ายคลิป
เราไม่ต้องโยนทิ้งเอาไว้นั่นแหละ
เอาไว้เป็นปุ๋ยลูก <laughs> พี่ลุกขึ้นมาตกใจเลย งามตาทำอะไรลูก มาดูพ่อป้อมเลยเดี๋ยวเนาะวันนี้เป็ดสะอาดสะอ้านมากนะคะ เพราะว่าเราปล่อยให้อาบน้ำวันนี้ให้เป็ดลงน้ำมีคนซนแล้วหนึ่ง เป็ดก็จะลองหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว อันนี้คือเป็ดอี้เหลียงนะคะ ปากจะเป็นสีส้ม ตั้งเป็ดกลัวลูกออกมา ที่จริงเราตักแหนแดงมาให้นี่ง่ายมากกว่านะคะ ทุกคนแต่ว่าเราเสียดายต้นกล้วย
อะไรเอาไปดูดิ
ไปไหนลูก
ไปดู
นี่ เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะทำการล้อมเล้า เมื่อก่อนเป็นคอกวัวเราจะเปลี่ยนมาเป็นเล้าเป็ดเล้าไก่นะคะ เราจะล้อมให้หมดแล้วเราจะเอาไก่งวงกับไก่ต๊อกมาอยู่รวมกันในนี้เลย เป็นจุดเดียวเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราฝากแม่เลี้ยงไว้ที่บ้าน ที่บ้านยายกับบ้านตานะคะ ทางนู้นไก่ต๊อกกับไก่งวงจะอยู่ที่นู่นตอนนี้ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จเราจะย้ายไก่มาไว้ที่นี่หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่เป็ดอีเหลียงไปก่อน
สมเนี่ยแดงด้วย
เอาแหนแดงมาด้วยเหรอ
เอาเลยเป็นสามอย่าง
โอเค
ไม่มีรำถ้ามีรำด้วยยิ่งดี
พี่จะให้หาเป็ดครับ
<laughs> เป็ดเอาไป
ให้ง่ายมากครับ ไม่มีผสมเลยครับบูดูปฏิกิริยาของเป็ดนะคะ กินกินอร่อย
งำงำงำ
งามงามงามหนูไปให้อาหารเป็ดค่ะ อ๋อเชิญค่ะ อาหารติดปากหรือเปล่าคะคนสวยเอาให้เป็ดไป วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ มีแหนแดง กล้วยแล้วก็หัวอาหารไก่เล็กนะคะ ตอนนี้ใช้เป็นหัวอาหารไก่เล็ก เต็มใจมาช่วยพ่อเร็ว
ช่วยไม่ให้เยอะหน่อยช่วยกันขยำแล้ว
เต็มใจมาช่วยพ่อขยำหัวอาหารเร็ว
ใจมาช่วยพ่อขยำหน่อยเลย
เต็มใจ
ใจ
ไม่ได้ยินแฮะ นี่
ขยำครึ่งก่อน มันเยอะ
ดูนะคะเราจะ คือจริงๆแล้วให้แหนแดงคือจะง่ายกว่าประหยัดเวลาค่ะทุกคน ตักปุ๊บขยำขยำแล้วก็ให้ได้เลย แต่ถ้าเป็นกล้วยนี่เราต้องมานั่งสับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องสับนะคะ พี่เป็ดบอกหิวแล้วหิวแล้ว
จริงๆแล้ว
ดูโรแล้วดูโร
ใจเย็น
จ้องตารอแล้วใจเย็นๆนะคะทุกคน ตัวขาวจั่วเชียววันนี้ได้อาบน้ำ
สะอาดเลยแหละ ไม่เอาไปตี
เอาอะไร มาแล้วมาแล้ว
เปิดให้หน่อย
ไม่ต้องเปิดหมดเด้อ มาแล้วค่ะ นี่
โอ้ดีใจจังอ่ะ
พี่ร้องทำไมอ่ะ เป็ดจิกขาเหรอ นี่ กล้วยแหนแดงแล้วก็หัวอาหารไก่เล็กนะคะ
ใจเย็น
สูตรไหนเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนี่เป็นครั้งแรกเราก็จะ ทดลองไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาโตดีเจริญเติบโตดีไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ